ครับสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าค่ะมื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเฮ็ดแม่บายศรีนิ้วหางหงส์จ้ะอันนี้คือแม่ใบเอ่อคือนิ้วหางหงส์เด้อจ้ะนี่ นี่คือนิ้วหางหงส์เป็นนิ้วประยุกต์อีกอันนึงพี่น้องจ้าอาพัชชาจะพาเฮ็ดนิ้วหางหงส์เลยจ้ะอันดับแรกเราม้วนลงไปก่อนจะสองทบสามทบ แล้วก็ใส่เป็นพุดปลอมหรือบ่ใส่เป็นพุดปลอมก็ตามแต่เด้อจ้ะหลังจากนั้นก็ม้วนเลยจ้ะพี่น้องจ้า ม้วนมาได้ประมาณนี้หลังจากนั้นก็พับทบเข้ามาแนวนี้จ้ะ พับทบเข้ามาแนวนี้แล้วก็พับมาแนวนี้แล้วก็เปิดหักออกนี่จ้ะ เฮาก็สิได้เป็นลักษณะของนิ้วหางหงส์เห็นบ่ เป็นอีกทางเลือกนึงของการเฮ็ดแม่บายศรีจ้ะพี่น้องจ้านอกจากนิ้วโบราณนิ้วประยุกต์เนาะประยุกต์ก็มีประยุกต์หลายแบบ พี่น้องจ้า ใส่ดอกพุดปลอมลงไปแล้วก็ม้วน พับทบลงนั้นนี่จ้ะพับมาแล้วก็พับกลับคืนจ้ะ นี่จ้ะบ่ยากเนาะพี่น้องเนาะการเฮ็ดนิ้วหางหงส์เนาะ ต่อไปบัดนี้เฮาก็สิเริ่มเข้าช่อการเข้าช่อแม่บายศรีตัวนี้พัชชาจะเข้าช่อแบบ ประยุกต์เด้อจ้ะ ใส่ลวดเสียบเข้าไปจ้ะ สเตปเปิลแม็กไว้ หลังจากนั้นก็เปียลงมาก่อน เปียยอดลงมา แมงป่อบินมาแต่ใส่พุ่นนะพี่น้อง บินมาจับพี่สังอันนี้ เปียลงมาแนวนี้จ้ะ เปียลงมาพอประมาณพี่น้องจ๋าอยากได้ความยาวส่ำใดความใหญ่ส่ำใดกะกะเอาเนาะจ้ะ ใครสนใจสเตปเปอร์ปากกว้างพี่น้องจ๋าสั่งได้เด้อพี่น้องจ๋าใส่ได้สองแถวพี่น้องใส่ดีแท้ใส่ดีว่าเด้อพี่น้องเด้อใส่ได้สองแถวแนวนี้จ้ะข้อดีของเพิ่นคือปากกว้างส่วนสเตปเปอร์ไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่นะคะเป็นสเตปเปอร์เบอร์สิบ นี่เบิ่งขนาดแต่ข้อดีของเพิ่นนี่ปากกว้างเวลาเฮ็ดงานบายศรีก็เฮ็ดง่ายพี่น้องจ๋าใครสนใจก็สั่งได้จ้ะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเก็บปลายทางใครที่ส่งพัดสั่งกับพัชชาไปแล้วพัชชาส่งให้แล้วไม่รับของของตีกลับโทรกลับมาขอสั่งอีกรอบนึงไม่ได้นะคะพัชชาไม่ส่งให้เด้อจ้ะ เพราะว่ามีเหตุการณ์แบบนี้คือการจัดสองเจ้าแล้ว ส่งของไปให้ไม่รับของตีกลับ พอของตีกลับมาถึงปุ๊บโทรสั่งใหม่บ่ได้พัชชาบ่สั่งบ่ส่งให้จ้ะเจ้าสิสั่งเป็นพันพัชชากับบ่ส่งให้พี่น้องจ้ะเพราะว่าเฮาได้เสียความรู้สึกไปแล้วเนาะอืม ได้เสียความรู้สึกเสียค่าส่งไปแล้วรอบแรกจะบ่มีรอบสองจ้ะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเข้าช่อเลยจ้ะอืม บ่แม่นว่าโอ้ยพัชชาเขาอุตส่าห์กลับมาสั่งอีกบ่อยากได้เงินบ่เฮ้อบ่อยากได้แล้วพี่น้องเสียความรู้สึกก็บ่ส่งให้อีกเลยให้เพิ่นไปหาซื้อเอาหม่องใหม่ซะ อืมพัชชาเว้าชัดเจนเด้อจ้ะเพราะว่าเฮาส่งไปให้นี่เฮาก็เสียค่าส่งสี่สิบบาทได้พี่น้องจ้าแล้วของก็ตีกลับมาอืมพอของตีกลับมาเฮาก็เสียความรู้สึกแหม เสียค่าส่งเสียเวลาบางเทื่อคนอื่นเขาอยากได้ล็อตนี้ของบ่มีบ่พอ ของเบิดพอดีแต่เราโทรมาก่อนเฮาก็ต้องให้เราก่อนแนวนี้นะพี่น้องจ้าอืม แต่พอให้เราปุ๊บของตีกลับแนวนี้ พอของตีกลับมาฮอดเพื่อนปุ๊บโทรมาขอสั่งเพิ่มเอาใหม่สั่งใหม่โอ้ พอบ่ส่งให้เด้อพี่น้องไผสิว่าแนวใดก็ย่าเด้อจ้า นี่จ้าซาอ่าบางคนมาเฮ็ดแนวใดพัชชาแม่ใบสีจังอ้วพัชชาใช้สเตปเปอร์สองอันจ้ะสเตปเปอร์สองอันอีกอันนึงพัชชาจะงะออกงะออกแล้วก็ใส่สเตปเปอร์แม็กข้างหลังไว้จ้ะเวลาเข้าช่อแม่ใบสีแบบนี้เพิ่นจะ บ่ขยื่นผ้านุ่งเพิ่นจะบ่ขยื่นพี่น้องจ๋า นี่ ผ้านุ่งจะไม่ขยื่นพอผ้านุ่งไม่ขยื่นช่อใบสีก็จะ ถี่พอถี่แล้วก็จะสวยมันจะอวบจะอ้วนขึ้นเลยจ้ะนี่เห็นบ่ นี่จะวางไปปุ๊บ แล้วก็งะแม็กออกแนวนี้งะออกแนวนี้เด้อจ้ะ แม็กลงไปข้างหลังสักสามลูกนี่จะเรียงกันลงมาสักสามลูก แล้วก็ดึงผ้านุ่งให้แน่นจ้ะ ดึงผ้านุ่งให้แน่นแล้วก็ นี่ แม็ก สิ้นกับของอายะอายุออกไปไหน <laughs> ขออนุญาตบาดคำพี่น้องจ้าเบิ่งแล้วบ่งามหูงามตาก็ได้ จักสิถ่ายแนวใดบ่ให้เห็นตู่คนนะนะเขาเจ้าคือถ่ายนั่งโต๊ะบ่ถ่าย ข้อยก็เอาแบบบ้านๆนี่แหละพี่น้องข้อยเคยเฮ็ดแนวนี้แต่ใดแต่ไรข้อยก็แนวนี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายแบบบ้านๆบ่มีวิธีรีตองหยังจ้ะ สเตปเปอร์สีอ่าเทาตัวนี้เป็นรุ่นเก่าเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะรุ่นเก่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ใช้ได้คือกันเบิดจ้ะดีคือกันเบิดอันนี้เป็นรุ่นใหม่หัวเหลี่ยมรุ่นเก่าเพิ่นจะเป็นหัวมนไผที่ซื้อกับภาษาแรกๆก็จะได้เป็นรุ่นเก่าหลังๆมาเพิ่นบ่ผลิตแล้วเด้อจ้ะบริษัทเพิ่นผลิตแต่รุ่นใหม่ แต่คุณภาพก็คือการเป๊ะจ้ะพี่น้องจ้ะคือการกับรุ่นเก่าเป๊ะเลยจ้ะ บ่มีอย่างแตกต่างเลย แล้ววางผ้านุ่งพี่น้องจ้ะต้องวางผ้านุ่งขึ้นสูงๆเด้อเบิ่งพัชชาวางนี่จ้ะวางขึ้นสูงๆเวลาเรา พับปุ๊บแล้วก็ดึงเฉียงลงมาเนาะ นี่พับแล้วก็ดึงเฉียงลงมา นี่เห็นบ่ห้อยอันเพิ่นจะเฉียงนะนี่เห็นบ่พี่น้องสังเกตบ่ อันนี้คือการเข้าช่อแบบประยุกต์นะคะ การเข้าช่อแบบประยุกต์บ่ว่าจะเป็นนิ้วประยุกต์หรือนิ้วหางหงส์ก็สามารถเข้าช่อแบบนี้ได้หมดเลยพี่น้องจ้า อืมพี่น้องสังเกตสีใบตองค่อยนี่ อันนี้ใบตองแก่ได้จ้ะแต่เพิ่นไปแช่น้ำใบเลยอยากเหลืองพี่น้องจ้ะกกเพิ่นยังแช่น้ำน้ำยังท่วมเง่าเพิ่นอยู่ แต่อันสีเขียวเข้มนี่ครับปลูกไว้สูงแน่ ก็เลยงาม จ้ะนี่วางขึ้นสูงๆนะนี่จ้ะวางจนจะเท่ากันเลยกับชั้นนี้นะจ้ะสเตปเปิลแม็ก จ้ะ ภาพ ดึง หักออก จ้ะการที่เฮาแม็กข้างหลังแนวนี้นะข้อดีของเพิ่นก็คือว่า ผ้านุ่งเพิ่นบ่ขยื่นเห็นบ่ ช่องไฟระยะห่างจะเสมอกันถ้าผ้านุ่งขยื่นปุ๊บแล้วมันก็จะห่างแม่บายศรีนะก็จะยืดพอยืดแล้วก็จะบ่สวยพี่น้องจ๋าอืม ตอนนี้เสร็จแล้วจ้ะเหลือแต่เก็บชิ้นงานพี่น้องจ๋าอันนี้เป็นแม่สิบหกเด้อจ้ะ แม่สิบหก ใครอยากเฮ็ดแม่เท่าใดก็ตามแต่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือพี่น้องหลายคนถามพัชชามาว่าเฮ็ดแนวใดให้อ้วบอ้วนพัชชาก็เฮ็ดได้อ้วนประมาณนี้แหละพี่น้องจ๋าถ้าอ้วนกว่านี้ก็บ่งามพี่น้องค่อยนะ แล้วแต่ผู้มักเนาะแต่ถ้ายืดหลายก็บ่งามอีกแม่บายศรียืดบางคนเฮ็ดแม่บายศรี แม่สิบหกยืดปานแม่ยี่สิบเอ็ดยาวไปก็บ่สวยเด้พี่น้องจ๋าอืม อันนี้คือเก็บชิ้นงาน จ้ะ ตัดออก นี่จ้ะ หลังจากนั้นเราก็มาดัดงอพี่น้อง เรามาดัดงอเห็ดให้พองๆแล้วก็ดัดงอให้ได้โค้งสำใดงอสำใดเราก็ดัดเอาอยู่ที่ตัวของเราเลยแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ อ่าฉีดน้ำมนต์เข้าไปน้ำมนต์วัดดัง <laughs> ค่อยว่าเล่นเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวน้ำมันบะกอก น้ำมันบะกอกกับน้ำเปล่านี่แหละปกติค่อยจะมักฉีดสปีแต่สปีเบิร์ด ค่อยก็เลยต้องใช้เป็นน้ำมันมะกอกทดแทนเนาะจ้ะ นี่จ้ะ สวยบ่พี่น้องจ้าอันนี้เป็นแม่สิบหกจ้ะพี่น้องจ้าแม่สิบหก ก็คือแม่สิบหกนี่กับพี่น้องกับสิฮู้กันอยู่เนาะว่า เหมาะสำหรับการทำบายศรีพรหมเนาะพี่น้องเนาะแม่สิบหก สังเกตเวลาเขาเข้าช่อนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ริ้วแต่ละริ้วนี่ให้เสมอกันเลยจ้าเห็นบ่ทางข้างกับบ่ให้โพเด้อจ้าริ้วแต่ละริ้วให้เสมอกันเลยนี่พี่น้องจ้าเห็นบ่ มันก็จะสวยเป็นงานคือเรียบร้อยเนาะ เป็นอะไรเจ้าค่ะสวยงามถึกอกถึกใจบ่พี่น้องจ้า หากเบิ่งแล้วถึกอกถึกใจพอมกพอใจก็กดแชร์พัชชาในเด้อพี่น้องจ้าเข้าช่อแม่สิบหก นิ้วหางหงจ้า